ใหม่น้ำยาถูพื้นมิสเตอร์มาสเตอร์เก,กรกดาาสวัสดีครับผมนี่คือไรกะสร้างกรับขลับสนุกกับคนรักดาจ้าและตอนนี้ฮะอยู่กับผมนะครับ,รบวิเจ๊ปอสุดหลอ่อเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนี่ไม่ผู้อะไรแรอว พี่ว่าคุณผู้ชมเขาเปิดมาเนี่ยเขาต้องการจะพบความสนุกครับผสนุกสนานศิลปินที่เขาชื่นชอบแน่นอนวันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยมาพร้อมกับความสนุกอีกเช่นเคยใช่แล้วเริ่มต้นด้วยกิจกรรมที่เรียกว่าสุกสนุกเลยดีกว่าสุกสนุกณบัดนาวครับผมของพี่บี้ไงวันนี้เนี่ยเราจะพาไปพบกับความสุขของผู้ที่ได้รับเสื้อครับผมเสื้อลิมิเต็ดเอ dition จากพี่บี้แล้วก็มอบจากมือพี่บี้เลยด้วยมีแค่สิบตัวนั้นใช่แล้วและที่สําคัญนะครับผมในงานเนี่ยยังมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จากน้องเดรสตาร์แปดว้าวว้าวไม่พอใจอะไรขนาหนีนี่เดรสตาร์แปดแม่ใช่ไม่ได้ไม่ดสมใหม่ๆเลยทั้งแปดคนจะเซอร์ไพรส์จะสนุกกันขนาดไหนไปชมภาพบรรยากาศกันครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนชาวสตาร์クラブนะครับผมหลังจากที่ได้บอกให้ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมสุขสนุกหน้บัดนาวนะครับไปชมภาพกิจกรรมกันครับ ต้อนรับพระเอกของเราในวันนี้เจ้าของงานของเราในวันนี้นะฮะขอสิญน,ะ,นะ,ะกับบีสุพิทวิเศษร้ ว่ายงไจะม่ยอมลาเลือกตั้งบ้านเกิดเอาไหมเลือกเั้งเนอีกคนฉันจะวันไหก็รักพีเธอก นะฮะมาไหมเจ้าตัวมาไหมมาไหมไหนก็นี่นี่นี่รูปนี้คือเขาวาดเองเลยนะฮะแล้วโอ้โหใหญ่มากแล้วมีความรูปเทมากนะฮะแล้วก็ไม่ทิ้งดีเทลดีเทลคือมันจะมีสีม่วงเล็กๆที่ขอบนะมีด้วยมีดีเทลด้วยนะฮะอ่า ล้วนเด็ดทั้งนั้นครับรางวัลวันนี้พี่ๆบอกว่าแจกแบบบ้าแจมบอลโดนใจอย่างแน่นอนแน่นอนครับมันจะมีความนิ่มและความนูนของมันอ๋อทแคนสเฟอร์สพ็อกแจกออสแคนสเฟอร์สพ็อกนะฮะและนี่นะครับนอกจากจุดนี้แล้วที่ต่างกันนะครับเรายังมีด้านหลังนะฮะแจมว่าแจมจะแดมแจมม้วนะบัดรนาวันโดนใจนะนี่เป็นเหมือนใครนี่พิเศษที่สุดครับด้านหน้า มันเป็นลายเซ็นที่ผมคิดค้นมาเพื่อ50คนนี้เท่านั้นนี่เขียนว่าสุกริสุกริตจะมีแค่50คนเท่านั้นนี่เป็นการเซ็น50ครั้งแรกในชีวิตอยู่บนเสื้อ50ตัวนี้ครับขอสีบุมเลครับยังมีประการ รับรบางวัลนะฮะเป็น150 1นึหที่ได้รัาบางวัลแำมว้าดลใจครับผมชนะเลิศในกิจกรรมนับบจนาวแชมป์ว้าลุ้นใจ ก็คือภาพบรรยากาศนะครับกับการแจกรางวัลในวันนี้นะครับกิจกรรมสุขสนุกนับบันนาวไม่พอนะครับวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเป็นยังไงไปดูครับเขาชอบเต้นเพลงผมแล้วก็รูชอบร้องเพลงผมมากเลยแล้วเต้นเก่งไหมนะบันนาวนี่ซัดกันยับยับยับสเต็ปคาไมนี่ได้เต็นที่เลยเอา้าแล้วพร้อมแล้วไปพบกับ และนั่นก็คือภาพกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทีึงหนกิจกรรมนะครับ Dance Cover ณบรรณัน,นาวแจมว้าโดนใจนะครับส่งมานะครับคลิปนะครับที่คุณเต้น Cover เ,เพลงณัรน,น,นานะครับส่งมาที่ w w w f a c e b o o k c o m b e s h e a s t a r f a n p a g e นะครับเราก็จะคลิปของคุณเนี่ยตัดเข้ามาตัดเข้ามาตัดเข้ามา,า,มาทำเป็น MV มวีิวสิดีโอของมหาชนเลยนะครับ ังไงรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณจะได้มีตัวคุณอยู่ในมิวสิกวิดีโอร่วมกับบี้นะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับตอนนี้ MV เพลงน้ำวนานะครับยอดวิวนี่ขึ้นไป5ล้านกว่าแล้วนะครับแล้วเราไปสนุกกันนะครับสตาร์ครับครับแจดันแจมว้า กับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับนะฮะเสื้อลิมิเต็ดอีดิชั่นเป็นครอบครองใช่แล้วครับผมรับจากมือพี่บี้นะแถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องๆ้องเดตสตาร์ทั้งแปดตัวนี้ด้วยโอ้โพิเศษสุดๆครับเช้าน้องสบายอ่ะเได้ละนี่นะฮะแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าใครพลาดไปครับนะครับไม่ต้องเสียใจมือเป็นง่อยเลย <laughs> ไม่จะ <laughs> จะจะ,จะบอกไงว่าเอ้ยถ้าพลาดไปไม่ต้องเสียใจเพราะเรามีอีกหนึ่งรายการดีๆนี่ cover เพลง ของพี่บี้เข้ามาเลยอ๋อนี่ไงหน้าบัตรนา cover dance ถูกต้องอ๋ออ๋อนี่ไงส่งคลิปคเวอร์เข้ามาถูกต้องเต้นแบบว่าสเต็ปเดียวกับพี่บี้เลยนะโชว์เข้ามาเลยอ๋อเต้นให้จี๊ดเต้นให้จี๊ดเต้นให้จี๊ดเต้นจี๊ดให้ผมโชว์เลยถูกต้อง jam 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 เบ้าหน้าบัตรนาขอลาครับ ม่มีอะไรทํามันก็เด้งอย่างเดียวผมว่าถ้าเต้นแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัลนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเต้นรักการเต้นและก็ชอบพี่บี้ชอบเพลงบันาวเนี่ยส่งเข้ามาเลยนะครับผมเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เข้าไปที่ b ี้เดอะสตาฟแฟนเพจอัพโหดเข้ามาอัพหลดเข้ามาเลยครับผมแล้วผมจะบอกว่าสําหรับใครนะครับที่เต้นยังไม่เป๊ะนะอ่าเข้าไปชมเอ็มีได้อ๋อจะบอกว่าจะบอกว่าเอ็มีตอนนี้เนี่ย มากกว่า5ล้านวิวแล้วด้วย5ล้านเหรอพี่ใช่5ล้านครั้งครับผมเรียกว่าแรงข้ามปีฮะเพลงนี้นะฮะยังไงนะครับก็เข้าไปชมกันได้นะครับที่ youtube.com นะฮะ slash exact channel ใช่ครับแจมแจมแจมว้าวนักบดเนาแจมว้าวโดนใจมหาชน